มันบ่มีในโลกครับ พูดแล้วมันจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมา พูดอยู่ใส่กระตามสร้าง ทำอยู่ใส่กระตามสร้างคิดอยู่ใส่กระตามสร้างเพิ่นว่าหิริขมละอายแก่ใจนี่ โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปคนอื่นบ่เห็นเขาก็เห็นแล้วบ่ เขาที่เป็นพระเรียกบุคคลเนี่ยครับ แต่ว่าเขาบ่เป็นกระตามสร้าง ใครที่เห็นมันบ่มีเครื่องหมายได้ครับของมูเนียครับ นี่ เดี๋ยวตั้งอกตั้งใจ ให้ช่วยกันเสริมสร้างตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป มื้อแรง ได้เวลาพอสมควรแล้วอย่าให้มันมืดเกินไปและอย่าให้มันสวยเกินไปเฮามาตีระฆังทำวัด ทำวัดเช้าทำวัดเย็น บ่จำเป็นกับบ่ต้องขาด ต่อไปนี้ผมอาจจะคิดแนวนึงถ้าหากว่าปฏิบัติไปมันได้ผลน้อยผมว่าคิดว่า ไปบิณฑบาตมาแล้วเอาเขาออกจากบาตรให้ไปสั่นผู้เดียว แต่ให้ไปสั่นบ่ให้ไปสั่นเอาไปจนเหลือถุงแตกก็บ่เอาเด้ครับ ให้ไปสั่นพอดี นมเนมบ่ต้องเก็บเข้าไปในกุฏิครับสั่นแล้วเก็บเรียบร้อยสถานที่ กระดาษขาวๆกระดาษถุงพลาสติกเก็บให้หมด ให้มันเรียบร้อยอยู่เนี่ย ไม่ออกคือกันเนนคือกัน อย่าให้มันจู้จู้จานจานของเหตุมูนี้มันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเดี๋ยวนี้เนี่ย แล้วก็ต้องเป็นไปตะกอนเริ่มลงมือตั้งแต่มืออื่นนี่ไปเลยเดียวใครเห็นกระดาษอยู่ใส่ขาวๆจับ มาทิ้งฝังไว้อย่าให้มันเห็น ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยคนทางอื่นมาเห็นหน้าเคารพหน้านับถือ เมื่อข้าเจ้าหน้าเคารพหน้านับถือแล้วข้าเจ้าศรัทธาเองครับ เขาอยากให้ข้าเจ้าศรัทธาเขาเฮ็ดซ่วมข้าเจ้าจิตศรัทธาเขาเฮ็ดหยัง เขาเฮ็ดดีแล้วข้าเจ้าศรัทธาเองเป็นอย่างนั้น ธรรมะอันนี้มันเป็นธรรมะสากลครับ มันเป็นของทุกคนไปได้บ่มีของผู้ใดเลยครับ จึงว่า พระนั่นมีประจำตัวเฮาแล้วผมว่าให้ฟัง เมื่อแรงผมเดินจงกรมไป ผมนุ่งกางเกงอยู่ครับ ความโลภความโกรธความหลงเรียกว่าโทสะโมหะโลภะเนี่ยหลุดออกไปเลย ว่าซั่น มันเป็นอย่างซีเด้โทสะโมหะโลภะมันออกไปเนี่ยว่าซั่น ผมเลยเห็นนะซั่นเห็นอยู่ดังซั่นด้วยครับเนี่ยเพื่อเอื้นตาทิพย์เห็นอันนี้ครับ หูทิพย์ฟังธรรมะเป็น กูได้เป็นพระได้แล้วเด้วันนี้เป็นอย่างซั่นนี่ซื่อนี่ ผมกระยาวอยู่ได้ข่าวนั้น ของเป็นโยมเนี่ยนุ่งกางเกงอยู่นี่ ความเป็นพระแบบนี้แหละให้เฮาแสวงหาให้มันเกิดมันเป็นมันมีขึ้นภายในจิตใจของเฮา อันเป็นพระในรูปแบบนี้ก็ดีแล้วอันนี้ก็ดีบ่ใช่มันบ่ดีครับ แต่มันดีโบขนาดคืออย่างที่ผมว่านี้ครับ ถ้าหากเฮาจำนวนอยู่นี่9 องค์ 10 องค์นี่ช่วยกันทำปีนี้ ผมว่าเรื่องผมว่าเนี่ย ปฏิบัติก็ได้บ่ปฏิบัติก็ได้ท่านบ่เป็นคนโง่จากคนอยู่นี่เลิกมือเนี่ยก็แล้วซื่อๆนี่นะ เรื่องอันนี้นะ หนังสือพิมพ์ก็บ่ซื้อมาดูหัวมาละแล้วก็แล้วซื่อๆนี่นะ สิ่งเสพติดทุกประเภทกูเลิกได้มื้อนี้นะแล้วซื่อๆอันนี้ตอนทางใจที่สำคัญอยู่บนนี้ เฮาใจเฮาบ่ทันสว่าง เรื่องมื้อนี้เลิกได้เด็ดขาดรถฟังคันเป็นคนนะคันบ่เป็นผีเด้อคันผีที่เลิกบ่ได้มันเว้ายากบักผีนี่ก็เว้ายาก พระองค์นี่พระผีนี่ก็เว้ายากสันดานสัตว์บ่แม่นสันดานคนอันนั้น ให้เข้าใจทางสัน สัตว์กับคนก็เว้ากันยาก พี่กับคนก็เว้ากันยาก เพราะมันบ่ค่อยรู้ภาษากันครับ คันถ้ารู้ภาษากันแล้วโอ้ยมันก็เป็นของยาก โง่ท่านเฮ็ดเราบ่แม่เคยอย่างผมว่าเนี่ยมื้ออื่นนี่เลิกโลดบัดนี้ ไปบิณฑบาตกับไปห่มเสื้อห่มผ้าไปเงียบๆบ่ปากบ่เว้านำไผทั้งหมด หมู่กับบ่เว้านำเฮาเฮากับบ่เว้านำหมู่ดูโตเฮาไป บิณฑบาตมาฮอดกลับคืนมาก็มาพากันสัน สันกับบ่ปากบ่เว้า เวลาสั่นเขากับเว้ากับคุยกันบ่มีโอกาสจะได้เบิ่งความคิดตัวเองจักซึ่งมันไปเบิ่งความเว้าเมิดมันคิดมันยังเว้าคนเฮา เลยบ่ได้เห็นเนื้อเห็นอารมณ์มันเอิ้นอารมณ์มัน ว่าไปตามอารมณ์ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากเฮาเฮ็ดนะสิคืออย่างผมว่านี่ บ่ปากบ่เฮาจะได้เบิ่งความคิดเฮาได้มันคิดขึ้นมาโอ้มันคิดเด้อันนี้นี่เฮาเห็นความคิด โอ้มันเป็นอารมณ์ไปเด้เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอารมณ์ไปเฮาเห็น แปลว่าเฮามีสติเบิ่เฮาบ่ไปตามอารมณ์เลยเด้มัน สติก็ เฮารู้จักตัวเฮานั่นแล้ว ผมระลึกได้ก็คือเฮารู้เมื่อตัวเฮาโอ้ มันคิดเมื่อกี้นี่กูบ่มีสติเด้ มันว่าเมื่อกี้เป็นเมื่อกี้นี่กูบ่รู้สึกตัวกูเด้เนี่ย เพิ่นยังว่าบ่ให้เว้า อยู่ผู้เดียวให้ระวังความคิดเพิ่นว่าจังซั่น อยู่กับมิตรกับพรรคกับพวกกับพวกนั้นให้ระวังคำพูดคำจาเพิ่นว่าซั่นพ่อแม่เพิ่นสอน อันนี้อยู่ผู้เดียวกันก็บ่ระวังความคิดตัวเองผมก็คือกันมันคิดไปตายเป็นอย่างนี้ เช่นว่านอนบ่หลับก็มีบางที ความปากความเว้าอยู่กับหมู่กับเพื่อนอยากว่าจะก็ว่าไปเนี่ยมันบ่แม่นคนนี่มันผีเด้อันนั้น มันว่าไปตามอารมณ์อันนั้น ให้เข้าใจอย่างนั้นเฮามาปฏิบัติธรรมะคราวนี้ตั้งใจ อย่าไปดิ้นรน ผมว่านี่หมู่ที่เข้าใจว่าผม ขนาบบังคับบ่แม่นเด้ครับ ผมว่าเพื่อความหวังดีเด้ครับ ดีกับมู่พ้นพ้นดีแล้วผมก็เป็นคนเป็นผลพลอยดีตามไปซื้อๆผมมาบอกมูลเดี๋ยวนี้นี่ก็ผมพี่เป็นคนดีมู่เพิ่นก็จะเป็นผลพลอยดีตามไปซื้อๆครับ ดีเพราะเฮาเฮ็ดดีอย่างว่า ถ้าหากเฮาเฮ็ดดีแล้วความดีมันไหลมาเองลองบ่แม่มืออื่นนี่ผู้นึงเฮ็ดซัวซะ สองคนเฮ็ดดีซะ มือหน้าต่อไปนี่ก็สองคนเฮ็ดซัวซะ ผู้เดียวเฮ็ดดีซะมือต่อไปก็สามคนเฮ็ดซัวซะความดีหมด บ่มีคนมาเบิ่งหน้าแล้วบัดนี้ มือนี้ ซัวซะจากสองคน มืออื่นนี่ดีขึ้นมาซะ สี่คน ดีขึ้นมาหมดทุกคนดีแล้ว โอ้ยเขาจะมาเบิ่งแล้ว โอ้พระทับมิ่งขวนเนนทับมิ่งขวนญาติโยมทับมิ่งขวนแม้ข้าเจ้าปฏิบัติมีระเบียบเรียบร้อยรู้จักเคารพนับถือกัน บนยางสวงเซ็งเวง เนี่ยย่างไปมีระเบียบเรียบร้อย ข้าเจ้าจะ ไปใส่มาใส่ห่มเสื้อห่มผ้านุ่งผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าสุนุ่งแบบนักเลง บ่แม่น นุ่งแบบนักเลงนะครับว่าแบบคฤหัสถ์ บ่แม่นแบบบรรพชิต บ่แม่นแบบสมณะ ผมเคยว่าให้หมู่เพื่อน อย่าเฮ็ด คันได้เจสันนิมนต์หนีไปโลดมืออื่นเนี่ยไปนุ่งอยู่บนอื่น อย่ามานุ่งอยู่นี่ บ่ให้เฮ็ด เป็นคำสั่งเด็ดขาดอันนี้ครับ เพราะผมสังเกตดูมาหลายสำนักหลายคน ผมบอกซื่อๆอยากให้ดีครับ ผมไม่อยากให้ซัว คันบางคนหาว่าผมบอกซัวบ่แม่นอันนั้นมันสันดานหมา อันบอกดีว่าหาคนบอกซัวเนี่ยครับว่าสันดานหมาสันดานสัตว์ มันกัดเจ้าของอันนั้น เจ้าของเอาของให้กินอยู่คันเลือกเท่ามันก็กัดไปสันนี่เขาว่าสัตว์บ่เป็นคน คันถ้าเป็นคนต้องรู้จักเคารพนับถือโอ้เพิ่นเจตนาเราเด้นี่เราต้องจำไว้ เมื่อละเล็กละน้อยมันจะไหลไหลเข้าไปไหลไหลเข้าไปน้ำขุ่นก็จะไหลออกไปน้ำใสก็จะไหลเข้าไปน้ำขุ่นก็จะไหลออกไปผลที่สุด น้ำขุ่นก็หมด มีแต่น้ำสะอาดซื่อๆเดี๋ยวนี้นี่น้ำขุ่นกับน้ำสะอาดมาคุกกันอยู่เขาเอิ้นน้ำขุ่นน้ำความจริงบ่ขุ่นได้ครับ เขาเห็นน้ำตมงัวตมควายเขาอยู่อันนั้นกลางไร่กลางนาเขาไปเขาไถนา เขาเอิ้นน้ำขุ่นบ่แม่นน้ำขุ่นเด้ ขี้ตมต่างหากได้เฮ็ดให้น้ำขุ่น เอามาไว้เบิ่งแม่บัดนั้นอันขี้ตมขี้เลมันคอยจมลงจมลงน้ำมันขุ่น วันนี้จมลงหมดแล้วก็น้ำก็ใส อันตัวความคิด กับตัวสติตัวสมาธิตัวปัญญาก็คือกันครับ มันเฮากวนขยุกขยุกเข้ามาแล้วมันคุ้นมัดเนี่ย อันนั้นเพราะว่าความคิด บ่แม่นสติบ่แม่นสมาธิบ่แม่นปัญญาจำให้มันดีอันนี้ โอ้อย่าพอว่าน้ำ กับตะกอนนี่น้ำมันบ่คุ้น อันนั้นคุ้นบ่แม่นน้ำมันไม่ตะกอนต่างหากอันโตคิดนั่นมันบ่แม่นสติปัญญา มันเป็นความคิดคนอื่นสังขารปรุงแต่งอันนั้น มันนี่ตัวเขาเห็นความคิดนั้นคนอื่นสติ กับความรู้สึกตัวนึก ตะกอนนั้นจมลง น้ำนั้นสะอาด บัดนี้เมื่อน้ำสะอาดคนอื่นจิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบ จิตใจบริสุทธิ์จิตใจปกติคันนี้ปกติน้ำมันขุ่นเราก็เห็นแต่บ่เห็นน้ำขุ่นอันนี้เป็นภาษาเว้าครับอันนี้ จิตใจผ่องใสจิตใจว่องไวสามารถมองเห็นอันใดผิดอันใดถูก เพิ่นเอิ้นว่าวิปัสสนาอันนั้น บัดนี้เฮาบ่ได้เป็นอย่างนั้นที่เฮาต้องฝึก เฮ็ดจังหวะ เดินจงกรมเพื่อให้เกิดความเห็นแจ้ง อันนี้เป็นการฝึกหัดให้เฮาให้มันรู้ตัวเฮาเฮ็ดจังหวะอย่าขานอย่าไปนั่งหงุดหงิดอยู่ผู้นึงผู้เดียวบ่เอา เส้นของผมไปเบิ่งมือนึงอย่างบ่ได้เข้าตั้งแต่กุดคุณอัน พอพงมือนั้นนะผมกุดหลวงตาหลวงพ่อเก็บนี่มัด บ่ให้มีครับ มืออื่นนี่บ่ลืมมือใดผมก็จะออกไปเบิ่งทุกกุดทีเดียว ให้มีพระจีวรสองผืน พระสบงสองผืนพระอังสาสองผืน ขันธายังมาก็มีพระห่มผืนหนึ่ง กับหมอนสาดก็พอ นอกจากนั้นออกให้หมด บ่ให้มีลายของครับมันหก มันเป็นหังหนูครับ เครื่องทุกสิ่งทุกอย่างเอามาทิ้มใส่ขุมอันนี้บ่นั่น หลังผมอยู่นี่ครับใส่ขุมมันเต็มหมดนั่นบ่เดียว ไม่เศษไม่เหลือไม่ออกเก็บมาให้หมด ผงพลาสติกสตึกกระดาษกระเดิด นมเนมเขากินนั่นนะเอามาทิ้มพี่ให้หมด อย่าให้มันสกปรก ญาติโยมเขาจะมาทางไกลเขาจะมาเห็น มันก็จะมาเห็นกับมันก็โอ้สวยเนาะนี่ ต้นไม้ต้นตอกเขานี่ก็พยายาม เบิ่งมัน แล้วกวดบนสูงลงมาหาบนต่ำ กวดขี้ดินเข้าใจอย่างนั้นอย่าสู้กวดบนต่ำไปหาบนสูงเขาพยายามมันหาบมันเตียนอันเฮาก็คือกัน ใจเขาก็พยายามให้มันหาบมันเตียน อย่าให้มันหกเป็นหลุมเป็นบ่อ ที่เนี่ยพอมาว่าให้ฟังมือนี้นี่นะพอเวลามันหมดไปหมดไป มืออื่นเนี่ยข้าเจ้ากับพวกสร้างข้าเจ้าก็จะเลี้ยงบ่อย่ามายุ่งข้าเจ้า บ่เป็นหน้าที่ทุกองค์คันผมบ่สั่งครับ ผมสั่งบ่ไปซอยข้าเจ้าเดี๋ยวต้องไป คันผมบ่สั่งบ่ต้องไป ผมเองเป็นคนคุมผมเองเป็นคนมึงผมบ่สร้างดอกครับ ผมรู้จัก แต่ก่อนเฮ็ดกันศาลาถ้าผมบ่รู้จักจ้างเขาจะเฮ็ดบ่โลกตกเซผมก็เอาบัดเดี๋ยวนี้ผมเบิ่งเป็นแล้วครับโอ้สร้างให้จังซี่สร้างให้จังซี่อันใดผิดอันใดถูกพอเหมาะสมผมก็ว่าได้เป็นอย่างนั้นหมู่เพิ่นบ่เป็นหน้าที่ทั้งหมดทุกองค์ครับ <laughs> ผมว่านี่ พอไปสร้างข้าเจ้าข้าเจ้าจีบ่เว้านำเฮา มันเสียเหลี่ยมเฮาแล้วบัดนี้ เป็นอย่างนั้นเป็นหน้าที่ของหมู่เพิ่นตั้งแต่ปฏิบัติธรรม เท่านั้นจะซื้อ นั่งอยู่ในกุฏไทยกุฏลาวคันถึงเวลาสั่นเพลงเขาเจ้าก็ตีเพลงแล้วก็ห่มเสื้อห่มผ้าออกมาคอยยางออกมาอย่าสูยางมาลุกซุกซิกไปยางไปเป็นระเบียบเรียบร้อยให้มันคล้ายๆคือกันให้ว่าจะไป มันน่าดู เนี่ยคนนึงเฮ็ดอย่างนึงคนนึงเฮ็ดอย่างนึงมันก็บ่น่าดูแล้วเว้ยมันก็ตีแข้งตีขาเอาไม้เอามือไปคนละเบื้องละอย่างไปมันก็บ่น่าเคารพบ่น่านับถือ ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังตอนเย็นเมื่อแหลม8คำเมื่อนี้ก็นึกว่าจำได้แก้ไขได้โหลดถ้าหากองค์ใดบ่ยอมแก้ไขกันนิมนต์มื้ออื่นเช้ากันนิมนต์จีไปบิณฑบาตก็ได้บ่ไปบิณฑบาตก็ได้จีไปสันหน้าก็ได้หรือจีสันนี้ก็ได้บ่ให้อยู่ ผมบอกเด็ดขาดเป็นคำสั่งอันนี้ครับเพราะว่าผมจะพยายามผิดกันแล้ว ทุกองค์ประมาณ ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกันนึกว่า สมควรแก่เวลาแล้วท้ายที่สุดนี้ ผมและพรรคพวกเพื่อนฝูงทุกคน ผมขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิจใจของพวกเรา ให้พวกเราได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าให้พวกเราได้พบได้เห็นเอาจิตใจสะอาด จิตใจสว่างจิตใจสงบ จิตใจบริสุทธิ์จิตใจผ่องใส จิตใจว่องไวสามารถมองเห็นอะไรทุกๆอย่าง แล้วก็ตัดสินใจโดยไม่พลาดผิดอย่างที่พระพุทธเจ้าเป็นว่าสัตว์ทั้งหลาย เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นและจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ขอให้พวกคนทุกคนจงประสบความสำเร็จ ในระยะเวลาอันใกล้นี้จงทุกๆคน เธอ
สาธุ